ส่องเลขทะเบียนรถลุงพลคอหวยแห่ซื้อเกลี้ยงแผง สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ลุงพลฮิตฮอตมากนะคะ ดังเป็นพลุแตกเลยนะคะ จะทำอะไรก็มีคนจับจ้องไปหมดนะคะเพราะว่าโด่งดังแล้วนะคะ นี่เลยนะคะล่าสุดนะคะลุงพลนะคะ หลังจากมีคนใจดีนะคะ นำรถมอเตอร์ไซค์ ไปให้นะคะล่าสุดนะคะ ได้ป้ายมาแล้วนะคะนี่เลยนะคะ แล้วก็คอหวยไม่พลาดที่จะส่องนะคะ เพราะคนดังแล้วตัวเลขก็ต้องดังไปด้วยนะคะนี่เลยนะคะเลขทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ของลุงพลนะคะ นั่นก็คือหนึ่งกไก่ชเชอ เก้าเก้าเก้าหกมุกดาหารนะคะ ไม่แน่นะคะงวดนี้เลขตอง อาจจะมาอีกครั้งก็ได้นะคะ ก้าวแรกไม่เป็นไรก้าวต่อไปเป็นเก้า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 หกนี่ หลายคนต้องกรี๊ดแน่นอนนะคะนี่เลยนะคะเลขทะเบียนรถลุงพลนะคะ เก้าเก้าเก้าหกนะคะนี่เลยนะคะดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ นี่เลยนะคะ ตัวเลขสวยมากนะคะหลายคนก็สนใจตัวเลขนี้นะคะ สวยทีเดียวนะคะนี่เลยนะคะดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะสวัสดีค่ะ